ว่าเขาอยากเอาหนึ่งบาทกับ กับ กับ
แตงโมพี่แตงหวานไหมครับ
บาทครับแต่ว่า
อร่อยไหม
อร่อยแต่ว่านี่สิ นี่หนึ่งบาท
ขายเท่าไหร่ครับนี่
ทั้งหมดเป็นยี่สิบ
ทั้งหมดเท่าไหร่
ยี่สิบ
ยี่สิบโอเค ทั้งหมดนี่หมดกระบะเลยเหรอ
ใช่
โอเคยี่สิบบาท
ทั้งหมดมี ครับ
ยี่สิบบาท
ที่บาท
มีไหนลูกไหนบ้างลูกลูกที่จับกี่บาทเนี่ยลูกนี้ลูกเนี้ยกี่บาทนี่ขายกี่บาท
ที่ผมครับ
ฮะ
จับเยอะนะครับผมผมจะสร้างที่พักนะครับ
จับลูกไหน สร้างที่พักทำไมอ่ะ
สร้างที่พักผมไม่มีที่นั่งครับ
แตงพี่แตงอร่อยไหมเนี่ยมาบอกมาบอกท่านผู้ชมเร็ว
อร่อยครับ
เนี่ย
วันนี้ผมจะมาสร้างที่พักด้วยแตงโม
โอ้โหแตงโมเยอะมากไหมลูก
เยอะมากครับ
สร้างรูใช่ไหมเนี่ย
สร้างรูใหญ่ๆให้หนูนั่งครับให้หนูเข้าไปนั่ง
อ๋อ รูด้วยแตงโมใช่ไหม
ให้หนูลองนั่ง
ภาษาอังกฤษเขาว่าอะไรแตงโมเนี่ยวออะไร วอเธออะไร
พ่อเก็บลูกที่มันเป็นรูทำไมน่ะแต่แกะลูกที่เก็บลูกเป็นรูเนี่ย
โอ้โห ไหน ก็อีกามันเจาะไง
พ่อเอานี่ทำไมลูกนี้ไปด้วยทำไมมันมีรูด้วยรูเล็กๆอย่าลืมกด
อืม อืมอย่าลืมอะไร
โอ๊ย
มองหน้าก่อนมองกล้องก่อนอย่าลืมกดไลค์
ยังไม่ยังทำคลิปไม่จบเลย
อ้าวทำคลิปอะไรเนี่ย
ทำคลิป กงทำบ้านแตงโมนะเนี่ยโอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
มันแตกหมดแล้ว
ฮะ
มันแตกหมดแล้ว
ทำไมอะ
เดินกลับไปกลับมาทำไม
มันจะช้ำหมดแล้วมันจะขายได้เงินไหมเนี่ย
ได้เงินไหมน่ะ
มองหน้าดิมองกล้องดิ
สงสัยจะไม่ได้เงินเลยมั้ง
ขายกี่บาทเนี่ย
โอ้ยตก
แล้วหนูจะขายลูกเท่าไหร่เนี่ย
จบ
ถ้ามีคนมาซื้อเนี่ยฮะ
พ่อ พ่อครับ สร้างรูให้ตัวเองเข้าไปนั่ง
โอเคฝากไว้แค่นี้อย่าลืมอะไร
นะคะยังไม่จบเลย
จบแล้วจบเถอะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง
อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้พวกเรานะคะบ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์อะไร จนคลิปไม่จบ
<laughs>